แลงนี่จะมายำไก่ อ่า ซื้อไก่มาหนึ่งขา เห็ดแชมปิยอง อ่า มีน้ำพริกลาบอยู่แล้ว แล้วก็ อ่า ต้นหอมหอมป้อมเนาะ ถ้า อ่า อันนี้มันขาดไอ้ อ่า ผักไผ่หอมด่วนเนาะ บ่ บ่มีได้ใส่ ตอนนี้ อ่า เฮาก็ต้มน้ำ น้ำเดือดละ แล้วเฮาเอาไก่ใส่เข้าไป ต้มไก่ก่อน พอจะสุก เดี๋ยวเฮาก็เอามาหั่นหั่นหั่นฉีกแหมกำหนึ่ง ซอยเห็ดแชมปิยอง บางคนอาจจะเคยกินแล้ว บางคนอาจจะยังบ่เคยกินเนาะ เห็ดนี่เนาะ แต่เฮาว่ามันก็อร่อยดีนะ เห็ดนี่นะ ก็ดูแล้วมันก็เหมือนคล้ายๆกับเห็ดด่านเหมือนกันนะ ถ้าเอาจี่นี่ก็ถ้าจะหอมเหมาะเหมือนกันนะ มาก็หั่น ไอ้ก็หั่นไก่ ไก่ก็บ่ได้สุกดีนะ แต่เฮาก็เอาเอาออกมาก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเฮาก็จะเอามาอันเนี่ยก็ยำแหมแหมลืมอยู่แล้ว ก็มาหั่นหั่นแต่แต่เปิ่นก็อันถ้าบ่รีบบ่ร้อนนะเปิ่นก็ฉีกไก่เนาะ ฉีกไก่ก็ลำไปอย่าง แต่นี่เฮาซอยไปเลย ซอยไก่ไปเลย เฮาหั่นไก่แล้ว ซอยต้นหอมหอมป้อมแล้ว ซอยอ่าซอยไอ้เห็ดไอ้ไอ้นี่เห็ดแชมปิยอง โอ้ เห็ดนักกว่าไก่เฮาว่ายำยำเห็ดใส่ไก่ดีกว่าเนาะบ่ว่ายำไก่ใส่เห็ดละ <laughs> น้ำเดือดละ เดี๋ยวเอาเอาไก่ไปลง เฮาก็ยวมใส่ไปเลยง่ายๆ พิธีรีตองหยังเฮาเนี่ยกินเอง ยวมใส่ไปเลย ไก่อ่า ไก่ไก่สุกแล้ว ใส่เห็ดไป ใส่เห็ดลงไป ใส่เห็ดแล้วเราก็มา ใส่ น้ำพริกลาบไปเลย น้ำพริกลาบ ใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะ อืมพอ ใส่เกลือไปอ่ะ เศษหนึ่งส่วนสี่อ่ะ กะเอา เมนู ง่ายๆ เพราะว่าเป็นน้ำพริกลาบ มันมีน้ำพริกลาบอยู่แล้วนะเราแค่ไอ้ ต้มไก่ใส่ใส่เอาเห็ดใส่ ปรุงรสตามใจชอบ แล้วก็เอาต้นหอมหอมป้อมใส่ไป ถ้าใครอยากจะใส่ไอ้มะนาวก็ใส่ได้ มะนาวก็อาจจะเป็นรสชาติแบบเอ่อ หอมมะนาว ใครชอบเปรี้ยวๆนิดนึงก็ ก็ใส่ได้ มันก็ล้ำ อันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อย ยำไก่ใส่เห็ดหรือยำเห็ดใส่ไก่อันใดก็ได้เนอะ เหมาะขนาด โอ้ ลำลำลำ หอมอร่อย มามากินข้าวด้วยกัน ขอบคุณที่เข้ามาชม มาติดตามนะเจ้า